ป้านวลหามาเล่า พระราชประวัติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ประดิษฐ์คิดค้นอักษรไทย
สวัสดีค่ะ ช่วงป้านวลหามาเล่านะคะ ไม่ได้พบกันนานเลยกับคลิปของป้านวลหามาเล่า วันนี้ป้านวลก็มีเรื่องที่จะมาเล่านะคะ เรื่องที่หยิบยกจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็เกี่ยวกับพระราชประวัติของพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งของไทยค่ะ พระองค์ทรงเป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์ตัวอักษรไทยนะคะ เชื่อว่าก็คงจะรู้จักกันดีค่ะในพระนามของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ เนื้อหาที่ป้านวลอ่านเนี่ยตอนแรกป้านวลก็ได้ไปอ่านมาจากหนังสือเล่มนึงค่ะ ซึ่งมีชื่อหนังสือว่า พระราชประวัติ 50 กษัตริย์ไทยนะคะ และเรียบเรียงโดยคุณ ภูลศักดิ์ศักดานุวัฒน์ค่ะ แต่ว่าเล่มนี้เป็นตั้งแต่พ.ศ. 2543 ป้านวลก็เลยไปหาเนื้อหาอื่นๆ จากทางเว็บไซต์อื่นๆนะคะ มา เล่ารวมไปให้ฟังกันค่ะ ยังไงเราก็ไปตามรับชมรับฟังกันเลยนะคะว่าจะมีเนื้อหาอะไรเกี่ยวกับพระองค์บ้างค่ะ
พระราชประวัติโดยย่อของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 3 ของกรุงสุโขทัยค่ะ ตามประวัติศาสตร์ได้เล่าไว้ว่าก่อนที่พระองค์จะทรงขึ้นเสวยราชย์นะคะ ตอนนั้นทรงมีพระชนมายุเพียง 19 พรรษาค่ะ ในครั้งนั้นนะคะ พระองค์ได้ออกไปช่วยพระราชบิดา ทำศึกค่ะ กับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด ซึ่งคือเมืองสอดจังหวัดตากในปัจจุบันนะคะ ในศึกครานั้นค่ะทำเอาขุนสามชนต้องพ่ายแพ้อย่างยับเยิน พ่อขุนศรีอินทราทิตย์พระชนกจึงได้พระราชทานนามให้พระองค์ใหม่ค่ะ จากเจ้ารามนะคะ เป็นพระรามคำแหงค่ะ การศึกที่พระองค์ชนะในครั้งนั้นนะคะทำให้พระองค์ ทรงมีพระบรมเดชานุภาพแผ่ขจรกระจายไปทั่วทุกทิศนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และต่อมาเมื่อพระองค์ได้เสวยราชย์ต่อจากพ่อขุนบานเมือง ซึ่งเป็นพระเชษฐาธิราช พระองค์ก็ทรงแผ่อำนาจขยายอาณาจักรสุโขทัยออกไปทั่วทุกทิศค่ะ ทิศเหนือจรดลานนาไทย ทิศตะวันออกถึงเวียงจันทร์ ทิศใต้สุดคาบสมุทรมาลายูตลอดทั้งมะละกายะโฮ และทิศตะวันตกจรดทวาย มัตตบันพะโคซึ่งเป็นมอญทั้งหมด ตลอดจนถึงหงสาวดีอ่าวเบงกอลค่ะ ในด้านการปกครองแล้วพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินด้วยความยุติธรรม และเมตตากรุณาเยี่ยงพ่อปกครองลูก แม้ว่าจะเป็นการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็ตาม พระองค์ทรงแขวนกระดิ่งไว้หน้าประตูพระราชวัง เมื่อผู้ใดมีเรื่องร้องทุกข์ก็มาสั่นกระดิ่ง และพระองค์ทรงโปรดให้เข้าเฝ้า เพื่อทูลร้องทุกข์ได้อย่างรวดเร็ว การครั้งนี้ได้ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบมาจนกระทั่งสิ้นรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงโปรดให้สร้างพระแท่นขึ้นด้วยหิน เรียกพระแท่นนี้ว่าพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ที่กลางดงตาล ทุกวันโกนวันพระจะทรงนิมนต์พระมาเทศน์โปรดประชาชนพลเมือง ส่วนในวันธรรมดาพระองค์ทรงใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ปฏิบัติภารกิจเสมอมา ในด้านการทูตพระองค์ได้เจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าเมงรายมหาราชแห่งลานาไทย และพระเจ้างำเมืองแห่งพะเยา ทั้งนี้เพื่อเป็นการผนึกกำลังป้องกันขอม ซึ่งในขณะนั้นคอยหาโอกาสมารุกรานเราอยู่เสมอค่ะ ยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังผูกสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าฟ้ารั่วหรือมะกะโทแห่งมอญ รวมถึงประเทศจีนด้วย ในสมัยพระเจ้าหงวนสีโจฮ่องเต้ถึงกับได้เสด็จไปเยือนประเทศจีนถึง2ครั้งนะคะ ซึ่งในการเสด็จไปเยือนประเทศจีนครั้งนี้ พระองค์ได้นำเอาช่างปั้นถ้วยชามเข้ามาสอนคนไทยค่ะ จนสามารถผลิตเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ส่งไปขายประเทศจีน ชาวมาลายูและลังกา เราเรียกถ้วยชามพวกนี้ว่าถ้วยชามสังคโลกนะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีมาจนถึงทุกวันนี้ ในด้านการศาสนา เดิมทีไทยเราในขณะนั้นนับถือพุทธศาสนาลัทธิมหายานตามอย่างพม่า พุกาม ต่อมาก็นับถือลัทธิธรรมเนียมพราหมณ์ตามแบบขอม จนกระทั่งต่อมาพระเจ้าปรักกรมพาหุมหาราช พระเจ้าแผ่นดินลังกา ทรงเปิดประชุมสังคายนาพระธรรมวินัย ปฏิรูประเบียบปฏิบัติของพระภิกษุ จนประชาชนเลื่อมใสในลัทธิหินยานลังกาวงศ์ ซึ่งลัทธินี้ได้แผ่เข้าไปถึงนครศรีธรรมราชและไปถึงสุโขทัยด้วยค่ะ พ่อขุนรามคำแหงทรงเห็นว่าหินยานเป็นแบบอย่างลัทธิเดิม ดังนั้นลัทธิมหายานจึงเสื่อมลงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พร้อมกับลัทธิพราหมณ์ซึ่งปัจจุบันคงยังมีหลงเหลืออยู่บ้างเพียงเล็กน้อย งานสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงทรงฝากไว้ให้เป็นสมบัติของคนไทยจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือการประดิษฐ์อักษรไทยค่ะ พระองค์ทรงตระหนักดีว่าภาษาเป็นสิ่งสำคัญที่จะผนึกกำลังและแสดงความเป็นอิสระของชาติ ดังนั้นพระองค์จึงทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเป็นครั้งแรก โดยอาศัยภาษามอญและเขมรเป็นพื้นฐาน และทรงให้ช่างสลักศิลาจารึกไว้ณกรุงสุโขทัย ซึ่งศิลาจารึกนั้นก็ยังได้ปรากฏอยู่ทุกวันนี้ และตัวหนังสือไทยทุกวันนี้เราก็ยังใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามกาลเวลา แต่ก็ล้วนแสดงถึงความเป็นอัจฉริยะของพระองค์ทั้งสิ้น เป็นอันว่าในยุคของพระองค์นะคะ ไทยได้เริ่มเป็นปึกแผ่น เป็นอิสระแก่ตัวเองในทุกๆด้าน พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเสวยราชปกครองอาณาจักรสุโขทัยอยู่นานถึง 40 ปี และสวรรคตเมื่อพระชนมายุ 60 พรรษาค่ะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ดังที่ได้ประจักษ์ รัฐบาลและปวงชนชาวไทย จึงได้พร้อมกันถวายพระราชสมัญญาแด่พระองค์ท่าน เป็นมหาราชพระองค์แรกของชาติไทยค่ะ และได้ร่วมกันสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่านขึ้นไว้เพื่อสักการะ ณ บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ จังหวัดสุโขทัย โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในขณะนั้น ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธี อัญเชิญดวงพระวิญญาณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จากศาลพระแม่ย่าไปสถิตณพระบรมราชานุสาวรีย์ แล้วทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2528 โดยจังหวัดสุโขทัยได้จัดให้มีพิธีถวายบังคมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 เป็นต้นมา นับแต่นั้นมาประมาณ 3 ปี คือในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2531 สำนักงานสภาจังหวัดสุโขทัยได้มีหนังสือเสนอต่อพณท่านนายกรัฐมนตรี ขอให้มีการกำหนดวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชขึ้น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2533 คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปี เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชอีกด้วยค่ะ จบแล้วนะคะ พระราชประวัติคร่าวๆของพระองค์ท่าน วันนี้ป้านวลก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ